สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามนะคะอ่าตัวเลขแนวทาง จากพระธุดงค์นะคะคุณแม่ทั้งโคราชเป็นผู้ไปนำตัวเลขมาให้เนาะค่ะเนาะพร้อมกันกับตัวเน้นตัวย่ำค่ะงวดที่แล้วนะคะตัวเลขของพระธุดงค์เพิ่นให้มาหกแปดนะคะแล้วพระธุดงค์เพิ่นก็บอกว่าหกระวังสิตีลังกาว่าซั่นพี่น้องคะเอามื้อนี้ได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขบนล่างของพระธุดงค์พร้อมกันกับตัวเน้นตัวย่ำนะคะตัวเลขสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า มื้อนี้มาตามตัวเลขเลขพระธุดงค์เนาะแม่
ค่ะเลขพระธุดงค์
งวดที่แล้วเนี่ยพระพระธุดงค์เพิ่นแปดหกใช่ไหมคะ
งวด หกแปด
โอ้หกแปด
หกแปดแต่ทีนี้เขา ก็ว่าไปซื้อพวกที่ซื้อแต่มันก็มีสองสามตัวอยู่แต่ว่าเขาเน้นตัวไหนแปลว่าตัวนั้นแหละ
ค่ะ
ทีนี้พระธุดงค์เน้นให้หกแปดแต่ว่าแกก็บอกว่าให้หกตีลังกาด้วยเด้อเผื่อมันเป็นเก้า
อืม เอาเหรอ
เขาว่าอย่างนี้
ค่ะ
นะเขาก็ซื้อหก เขาก็ซื้อหกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกเขาก็ถูก
อืมค่ะคุณแม่
แต่ก็จะซื้อแต่ตัวที่พระท่านเน้นอย่างเดียวเขาไม่ซื้ออย่างอื่น
อ๋องวดที่แล้วท่านเน้นแปดหกแปดเนอะคุณแม่
ใช่
ค่ะ เอางวดนี้ท่านได้มาแล้วเหรอคะคุณแม่
และ ให้มาแล้ว
จ้า
แม่ก็เลยมาดูมันมาตรงเลข นั่นแท้ตรงเลขสิบห้าตัวด้วย
โอ้มันมีตรงเลขสิบห้าตัวด้วยเหรอคะคุณแม่
ใช่นั่นแหละ
อ๋อค่ะค่ะทรงคืออยู่งั้นน่ะ
เออ
จ้ะ
สามตัวบน
ค่ะ
สามตัวบนเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้าค่ะ
จ้ะแล้วก็สองตัวบนเจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะอันนี้บนนะคะ
หนึ่ง จ้ะแล้วก็หนึ่งห้า
หนึ่งห้าค่ะ
จ้ะเก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
จ้ะแล้วก็ล่าง
ล่างค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
สี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
มีแค่นี้แหละและไอ้พวกที่เขาไม่ได้วงเนี่ยแปลว่าเอามาให้ดูเฉย
อ๋อแต่คือ
ๆว่าได้แบบนี้
ถ้าถ้าจะเน้นเนี่ยคือวงท่านจะวงมาให้เหรอคะคุณแม่
แต่ว่า ใช่เขาวงกลมมาเลยไอ้เก้าหนึ่งห้ากับหนึ่งห้าแต่ที่จริงก็สามตัวนะโยมญาติโยมขอเฉยหรอกท่านเลยนั่งให้
ค่ะ
ก็เลยให้เป็นสามตัว
จ้า
แล้วก็เลขล่างก็วงแปดห้านั่นแหละ
อืม
เออแม่แล้วมาดูเอ้ามันคือตรงกับเลขเขาเอามาสิบห้าตัวมั้ง
เอาตรงกันเลยเนาะคุณแม่
ใช่ตรงกันแต่ว่าแม่แม่ว่าแต่เลขเลขพระธุดงค์เข้ามาก่อนไม่เกี่ยวอันนี้เพิ่งมาที่หลัง
อ๋อ ค่ะ
อืม
เพราะว่าแม่แม่เล่าเรื่องพระธุดงค์ให้หนูฟังก่อนตั้งแต่เช้าเลยเนาะแม่เนาะ
เลข ใช่
ค่ะ
และอันนี้เขาเพิ่งเอามาให้ตอนที่แอดโทรมาแม่ออกไปคุยกับเขาคือว่าแม่ไม่ได้รับโทรศัพท์แม่ชาร์จแบตไว้ไง
อ๋อค่ะ
คุยกับเขาข้างนอกตอนแอดโทรมาน่ะ
ค่ะ
ไปคุยเรื่องเลขสิบห้าตัวนี่แหละ
อืมเอ้าแปลกเนาะแม่
แม่ก็เพิ่งเข้ามา
คุณแม่ เน้นตัวเดียวกันเลยอะ <laughs>
จ้ะแม่ก็ว่ามันมีเลขเหมือนกันเลย
ค่ะ
เออเลขเหมือนกันแล้วเขาก็เน้นเน้นเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ตัวอื่นมันก็มีที่ของพระธุดงค์เนี่ยแต่เราก็อยากจะลาดใจถ้าเอฟ
มี ค่ะ
ซี ได้มาจากไหนตัวที่เหมือนเหมือนไม่ใช่ตัวเน้นก็เอาได้
จ้ะคุณแม่อืม
นั่นแหละเพราะว่ามันมันก็ไม่รู้จะออกตัวไหนเนาะ
ค่ะคุณแม่
จ้ะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตัวเลขของพระธุดงค์ท่านก็ออกมาเป็นเจ็ดศูนย์เนาะแล้วงวดเมื่อกี้ก็หกแปดเนาะคุณแม่
นั่นแหละ ใช่ นั่นแหละ
อืมแสดงว่านี่ก็เพิ่นก็สุดยอดอยู่เหมือนกันเนาะ
อ่า
ค่ะคนที่กลับไอ้หกแปดแปดหกนี่เก้าเก้าแปดแปดเก้านี่เพิ่นคงจะได้เยอะอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่ที่เพิ่นไปเอาเนี่ย
แต่ ได้ได้ได้เยอะอยู่เพราะว่าเขาเขารู้อย่างนั้นน่ะเขาเคยซื้อแบบนั้นน่ะถ้ามันถ้ามันมีผิดเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นแหละ
อืม ค่ะ
ถ้าถูกก็ถูกตรงไปเลย
จ้า
ถ้าผิดก็คือจะเป็นแบบนี้แหละมันจะเป็นตีลกากันออกอย่างอย่างว่าเจ็ดเป็นหนึ่งอย่างหกเป็นเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออเออนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นถ้ามันผิดนะถ้าตรงก็คือตรงเลย
จ้าคุณแม่
แต่ถ้าผิดมันก็จะผิดแบบนี้แหละ
ค่ะ
ของเลขของพระธุดงค์
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหนึ่งก็ว่าไปเอาเลขพอตู้มาแล้วแต่แม่ยังไม่ได้ไป
โอ้เลขพ่อตู้นี่
พอแม่ทำ
เลขพ่อตู้นี่แกน้อยตัวนะคุณแม่เนาะ
เออ จ้ะนั่นแหละ
ค่ะ
เลขพอตู้และทีนี้ก็เลยไอ้แม่ก็เลยเอาไว้อยู่แต่ยังไม่ทันได้นั่น
จ้าคุณแม่
แม่ก็เลยว่าแม่จะไปอีกทีอีกรอบนึงอยู่แต่ว่าจะไปถามยายคนที่ฝันน่ะนะ
จ้าเลขเทวดานั่นเหรอคุณแม่
นั่นน่ะว่า นั่นแหละนั่นแหละว่าจะไปถาม
ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไง นั่นแหละ
ค่ะ เพิ่น เพิ่นมาบอกก็คักอยู่เดะเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่มันมันก็มันก็เพิ่งหลุดนี่แหละแต่ว่าเลขของเทวดานั่นมันก็หกหกแปดคือกันมันมีหกมีแปดนะเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันตีไม่ถูกอ่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
บางคนก็ บางคนก็ตัดเอาตัวหน้าอย่างเงี้ย
จ้ะ
อย่างหกแปดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างหกแปดแล้วก็แปดศูนย์เนี่ยมันหกแปดศูนย์อ่ะเนาะ
ค่ะ
บางคนก็ตัดเป็นหกแปดหกอะไรศูนย์แล้วบางคนก็ว่าหกเป็นเก้าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันมาตรงกันแล้วก็เลขเด็กผีเด็กอีก
ค่ะ ใช่ ๆ งวดที่แล้วนี่ หกแปดเยอะเลยเนาะ
ผีเด็กก็หกหกแปดนั่นแหละแม่ก็งงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ จ้ะ อืม
แต่มันมาแปดนั่นแหละ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามี หก นี้เรา เรา เราต้องระวังว่ามันจะเป็น เก้า
นั่นแหละมันต้องตีลังกา
อา ค่ะ คุณแม่
ก็บอกว่าต้องตีลังกาแล้วทีนี้ไอ้ไอ้เนี่ยเลขพ่อตู้เขาเข้ามาแม่ก็เขียนไว้อยู่แต่ว่าเราจะลงไหมหรือไง
จ้ะ ค่ะ อา เอาเป็น อ่า วันหลังก็ได้นะคะคุณแม่
หรือคอยก่อนเนาะคอยเราคอยไอ้คอยแม่ไปดูก่อนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ได้ ได้ค่ะคุณแม่ ให้คุณแม่ไปดู
อ่า
ค่ะ คุณแม่คะ
เอาแม่แม่นอนก่อนเดี๋ยวดู
ใช่
ให้เจ้านั้นเขาฝันเขาอะไรก่อน
จ้ะ คุณแม่
เหมือนเลขผีนั่นแหละจะรอให้เขาฝันวันพระวันโกนก่อน
ค่ะ คุณแม่ จ้ะ
ถ้ายังไงค่อยติดตามกันใหม่
จ้ะ คุณแม่คะ อา
จ้าจ้างั้นเอาแค่นี้แหละลูก
ขอบ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มาก ๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำ ๆ รวย ๆ นะคะคุณแม่
จ้าจ้าทดสอบลองดูไอ้เลขสิบห้าตัวน่ะเขาก็บอกว่าแม่พลาดมันเข้า
จ้ะ จ้ะ อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแม่ก็
งวด งวดที่แล้วคุณแม่ เลข งวดที่แล้วเนี่ย เลข สิบห้า ตัวเนี่ย เพิ่นเข้า เข้าเป็นตัวเน้นไหมคะ ที่เพิ่นเน้นให้ไหมคะ?
เขาไอ้เน้นเนี่ยเขามาเน้นกันเองแหละ
โอ้มาเน้นกันเอง แต่ว่าเจ้าของสูตรนี้ไม่ได้เน้น
ใช่
ไม่ได้เน้นให้
ไม่เน้นใช่เขามาเน้นกันเองคนที่ไม่อันนี้แม่ก็ถามเขาเขาก็บอกเองนะไม่ไม่ใช่ว่าเขาบอกเขาเน้นคนทำเน้นให้
อ๋อ อ๋อ โอ้ตอน
นั่นแหละเขาบอก
ตอนที่พากันถูกนี่เขา เขามาเน้นเองเหมือนกันเหรอคะคุณแม่?
จ้าแค่เน้นเอง
โอ้ ทำไมเน้นถูกตัวจัง
เขาชอบ เขาชอบกันเองไม่รู้เขาจะมาทางไหนด้วยหรือเปล่าน่ะ
อ๋อ อ๋อ น่าจะมี
พวกนักเล่นน่ะพวกนักเล่นเขาก็ต้องมีตัวไหนมาชนกันอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ จ้ะ คุณแม่
นั่นแหละเขาก็เลยถูกเราก็เอาตามเขานั่นแหละ
ได้ค่ะ คุณแม่คะ
แม่ก็ถามว่าเขาชอบอะไรกันเขาเน้นอะไรกันมั่งว่างั้นแม่ก็เลยถามอย่างนี้
จ้ะ
เขาก็เลยบอกมาทีนี้แม่มาแม่ก็มาดูเลขพระธุดงค์เอ้าทำไมมันเหมือนกันแท้
อืม จ้ะ
มันทำไมเหมือนกันแต่เลขพระธุดงค์นี่ก็ท่านเน้นให้เอง
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้มันจะตีลังกากลับอะไรแบบไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
จ้ะคุณแม่ ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะ
ก็ไป เอฟ ซี ดูดูเอา
ค่ะคุณแม่ได้ค่ะ
แม่ก็อยากให้ถูกแม่ก็ไม่ได้ทำเองเนาะแม่ก็หาเอามาจากเขา
<laughs> ค่ะคุณแม่
แต่ที่หาไม่หาไม่ถูกแม่ก็เชิงหงุดหงิดใจเชิงไม่อยากจะหาบางที
อืมไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่เจ้าอื่นเขาก็บางครั้งเขาก็ผิดเหมือนกัน
จ้ะก็แม่ก็ได้ยินเขาพูดอย่างนั้นแหละพูดว่าโอ้ยบางทีเขาก็ผิดสองงวดสามงวดเขามาตามต่อยังถูกว่างั้น
จ้ะคุณแม่ นั่นค่ะ
แม่พูดกันกับยายคนที่เอาเลขมาให้นี่แหละเขาบอกโอ้ย
ค่ะ
ก็ไม่อยากฟังจากไหนแล้วแหละ เวลาเอาไปถูกสักทีว่างั้นแม่ว่าอย่างนี้เนาะ
<laughs> ค่ะ
เป็นแนวใหม่อยู่เรื่อยแม่ว่าอย่างนี้ไม่อยากหาแล้ว
ค่ะ
บอกโอ้เจ้าใจน้อยหลายถ้าเจ้าเอาเลขสิบห้าตัวงวดก่อนเจ้าก็บ่พลาดแล้วว่างั้น
อืม
แม่ก็เลย
<laughs>
ตามต่อดีกว่าลองดู
จ้าคุณแม่
จ้ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ
แค่นี้เนาะลูก จ้ะจ้ะ
จ้าคุณแม่คะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะจ้าเหมือนกันค่ะ
จ้ะโชคดีลูก จ้ะจ้ะโชคดีเฮงๆลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้าสวัสดีจ้ะ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลข จากพระธุดงค์นะคะคุณแม่โคราชนะคะเล่าได้นำตัวเลขมาฝากงวดที่แล้วตัวเลขของพระธุดงค์เล่าได้วงกลมอยู่ที่ตัวเลขหกแปดพี่น้องคะวงกลมหกแปดนะคะแต่ว่าพระธุดงค์แล้วก็ฝากบอก อ่าญาติโยมที่ไปเอานะคะตัวเลข พระธุดงค์บอกว่า หกระวังมันสิตีลังกาเป็นเก้าพี่น้องตีลังกาอีหลีค่ะ ท่านพระธุดงค์เพิ่นได้วงให้ที่หกแปดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอา มานี่มานี่อ่าเป็นงวดใหม่นะคะงวดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับตัวเลขบนค่ะบนเก้าหนึ่งห้า สามตัวนะคะเก้าหนึ่งห้านะคะสองตัวบนนะคะ เจ็ดห้าหนึ่งห้า เก้าห้าศูนย์ห้า สองห้านะคะบนนี่อ่าอ่าพระธุดงค์เพิ่นเน้นอยู่ที่เก้าหนึ่งห้ากับหนึ่งห้านะคะสำหรับตัวเลขบนเนาะค่ะเนาะ ล่างค่ะบัดนี้ค่ะล่างแปดห้า เจ็ดห้า เก้าห้า สี่ห้านะคะเน้นล่างแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขเลขพระธุดงค์นะคะโดยคุณแม่ทั้งโคราชเป็นผู้ได้ไปติดตามตัวเลขมาฝากเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะพ่อแม่พี่น้องคะขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่ทางโคราชนะคะขอบบุญขอบคุณพระธุดงค์เพิ่นพร้อมนะคะสำหรับตัวเลขดีๆแบบนี้นะคะตัวเลขชุดนี้นะคะพระธุดงค์เพิ่นได้เน้นให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้อง บรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ